สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา แนะนำการเล่น กีตาร์บนสายเดียวนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นเพลงคนไม่เอาถ่านนะครับ ก็คือ จะใช้ เอฟเฟกต์ที่เรียกว่า อี โบ เหมือนเดิมนะครับ หายไปนานครับ พอดีเห็นวางไว้เฉยๆก็ลองดูครับ เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าหนึ่งจังหวะง่ายนะครับ จังหวะง่ายแล้วก็ เล่นง่าย ก็เหมือนเดิมครับ ก็ เริ่มจาก โน้ตช่องที่สี่นะครับ เราจะเล่นบนสายสามสายเดียวนะครับ การจูนสายก็ปกติไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ครับ ก็เริ่มจาก จะมีกลองเข้ามาสองห้องครับ ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะแล้วก็ ช่องที่สี่เนี่ยสองจังหวะนะครับ เราก็นับเป็นแบบ เดี๋ยวผมลองเอาความเร็วสักหกสิบสี่นะสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมีแท็บ อ่ะเดี๋ยวเราเราลองมาฝึกทีละ สองห้องดีไหม อ่ะมา หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ก็คือ อ่าจะเป็น สองสองตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวละสองจังหวะนะครับ ตึงสองแล้วก็ตึงสองแล้วก็ ยืดมาจังหวะหนึ่งสองในห้องที่สองหนึ่งสองพอสามสี่เราก็เล่นเป็นตัวดำนะครับก็เป็น อย่างนี้ครับสาม สี่อย่างนี้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ โหมันก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็คือหลักๆเลยถ้าถ้าคุณไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยครับก็พยายาม ดีด <laughs> ดีดเยอะๆสองสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง สองสามสี่หนึ่งสอง สองสามสี่ สองสามสี่ โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ